พระสังกัจจายน์ตอนที่สองเส้นทางแห่งการแสวงหาธรรม หลังจากกัจจายนะได้ยินข่าวเกี่ยวกับสมณะผู้มีปัญญาลึกซึ้ง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนมีแรงผลักดันบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ คำสอนของครูโบราณในตระกูลพราหมณ์ แม้จะสูงส่งเพียงใด แต่กลับไม่ตอบคำถามในใจที่เขาครุ่นคิดมานานว่า อะไรคือความจริงของชีวิต คำถามนี้ตามหลอกหลอนเขาเรื่อยมา เหมือนเสียงเบาๆที่กระซิบในจิตใจ กัจจายนะเริ่มเดินทางออกจากบ้าน เพื่อพบปะนักปราชญ์จากหลายเมือง เขาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด และสังเกตว่า ถึงแม้ทุกคนจะมีความรู้ แต่ก็ยังมีความทุกข์ในใจ บางคนโกรธง่าย บางคนโลภ บางคนหลงไหลในชื่อเสียง แม้แต่ปราชญ์ผู้มีอายุยืนก็ไม่อาจหลุดพ้นจากความหวั่นไหวของใจตนเอง เขาเริ่มเข้าใจว่า ความรู้ไม่ใช่คำตอบ ปัญญาต่างหากที่เป็นสิ่งที่เขาตามหา ระหว่างการเดินทาง เขามักแวะพักตามหมู่บ้านในชนบท ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายกว่าคนในเมืองใหญ่ แต่เขากลับเห็นความทุกข์ที่ชัดเจนยิ่งกว่า ความเหนื่อยล้าของชาวไร่ การจากลาของคนในครอบครัว ความไม่แน่นอนของชีวิต ทุกอย่างทำให้เขาตระหนักว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความผันผวนที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ค่ำวันหนึ่ง ขณะนั่งมองกองไฟที่ค่อยๆ มอดดับ กัจจายนะคิดขึ้นมาว่า หากโลกต้องดับไปเช่นนี้ แล้วเหตุใดมนุษย์จึงยึดมั่นกับสิ่งที่อยู่ไม่นาน คำถามนี้ผลักดันให้เขาตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาจะออกเดินทางไปหาสมณะผู้ตรัสรู้ด้วยตนเอง เพราะลางสังหรณ์บอกเขาว่าคำตอบทั้งหมดที่ตามหามาตลอดชีวิตคงอยู่ที่นั่น รุ่งเช้า เขาลุกขึ้น เก็บสัมภาระเพียงเล็กน้อย และออกเดินทางสู่ป่าใหญ่ สู่เส้นทางที่ไม่มีใครในครอบครัวเคยก้าวไป แต่หัวใจของเขากลับสงบนิ่งอย่างประหลาด เหมือนรู้ว่าชะตาของเขากำลังเปิดประตูบานใหม่ ทว่ากัจจายนะยังไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปพบกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ไม่เพียงแต่ครูผู้มีปัญญา หากยังรวมถึงบททดสอบที่ทำให้เขาเปลี่ยนจากคนธรรมดาไปเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในภายหลัง จบตอนที่สอง โปรดติดตามตอนต่อไป